สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของกุ๋ยส้มนะครับวันนี้เราอยู่กับแดงคุงนะครับกับฟีดนะครับฟีดวันนี้เรามาอยู่กับคุณ I am f o r Power Blocker นะครับผมนี่ นะครับก็ไปอุดหนุนซื้อของกันได้เลยนะครับผมของดีมั่นใจ ใช้ได้จริงนะฮะก็ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ใน เซิร์ฟเวอร์ของผมนั่นเองนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ของกุยส้มนะครับใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาได้นะครับผมถ้าผมเปิดนะครับถ้าใครไม่ถ้าผมไม่เปิดก็เล่นไม่ได้และนี่นะครับผมมีนกแก้วสีแดงนะฮะ บินไม่ได้อะไรเหรอ นี่เราสามารถขี่ปลาหมึกล่อนได้ทั่วเซิร์ฟเลยนะฮะใครเข้ามาเซิร์ฟผมเราสามารถขี่ปลาหมึกไปด้วยกันได้เลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ขี่ปลาหมึกได้ทุกที่นั่นเอง นี่นะครับเราสามารถขี่ปลาหมึกไปในท้องทะเลก็ได้นะครับแล้วเราก็จะมีเมืองแสนสวยอยู่นั่นเองนะครับผม นี่เป็นไงครับดูเอฟเฟกต์ไฟของคุณคนนั้นครับผม โหเอฟเฟกต์ไฟเขาช่างอลังการซะเหลือเกินโอ้โหมันสุดยอดมากจริงเลยนะครับผมเนี่ย โอ้ดูดิครับเห็นไหมครับเอฟเฟกต์ไฟเขาอลังการมากตอนนี้ผมกำลังจะขี่ปลาหมึกไปไหนกันเนี่ยสวัสดีเจ้าหมึกนายจะไปไหนเหรอน้องอยากตดใส่จริง อะไรเนี่ยอุ้ยนี่คือดังตุดเหม็นไม่ต้องเลย นี่ ทำไม เป็นแบบนี้อะ ตอนนี้นะครับอะไรครับเนี่ย โอ้ และนี่ก็คือจุดวาร์ปนะครับ คลิกขวาเพื่อไปล็อบบี้ของโรงแรมส่วนตัวนั่นเองนะครับผม ก็คือโรงแรมที่ผมสร้างเอาไว้นะครับผมนี่กับมีน้องหมาด้วย เราสามารถวาร์ปไปที่ล็อบบี้ได้นะครับผม อ้าวอะไรวะ ทำไมผมวาร์ปไปไม่ได้ไม่ เออ ตาย โอเคครับเมื่อคุณตายในเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับคุณจะมาเกิดบนเรือยอชต์แสนหรูนะฮะ นี่นะครับก็คือเรือยอชต์แสนหรูนะ แล้วก็นี่ก็จะมีโรงแรมของเรานะครับมีที่พักตากอากาศแล้วก็มีที่กินข้าวแสนหรูกลางอากาศด้วยนะครับผมนี่เป็นไงครับ วิวดีนะฮะแล้วก็นี่นะครับที่กินข้าวนะครับผมส่วนตัวด้วยนะใครจะมากินก็ได้นะฮะ คนละยี่สิบบาทนะฮะแล้วก็นี่นะครับก็มีสระว่ายน้ำลอยฟ้าด้วยนะครับนี่สวนลอยฟ้าเข้าไปดูเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ข้างบนนะครับจะมีเค้กใหม่อยู่มากมายนะครับเพราะว่ามีเด็กหิวแถวนี้นะฮะแล้วก็มีนี่ครับเราสามารถว่ายน้ำได้นะครับแหวกว่ายได้นะครับตอนนี้ปลาตายตายหมดแล้วนะฮะเพราะเนื่องจากเราไม่ให้อาหารปลานะครับผม โอเคเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าล็อบบี้ของโรงแรมนะครับยินดีต้อนรับสู่โรงแรมส่วนตัวโรงแรมหรูห้าดาวนะ โอ้ย นี่นะครับคือโรงแรมหรูห้าดาวนะครับข้างล่างจะเป็นบ่อปลานะครับผมแต่เรา ฆ่าปลาทิ้งแล้วเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราค่อยรอมันเกิดใหม่นะฮะโอเค นี่นะครับก็จะมีวิวแสนสวยนะครับผมแล้วก็เราขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่าครับผม นี่นะครับชั้นนี้จะมีอะไรก็ไม่มีนะครับไม่มีครับผมรอเล่นแล้วก็มีนี่ก็คือที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมโอเคเราจะโดดลงไปข้างล่างดีกว่า โอ้นี่ก็คือป้ายวาร์ปนะครับเราสามารถวาร์ปไปบ้านใต้น้ำจุดหรูได้นะครับอันนี้ยังไม่มีที่ไปไหนนะอันนี้เป็นโลกใหม่นะครับอันนี้ไปฟาร์มผักนะครับผมผมทำฟาร์มให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีการเก็บอาวุธนะครับอย่างเท่นะฮะแล้วก็มีในเมืองนะในเมืองก็คือเมื่อกี้นะฮะ นี่แล้วก็มีลานไอสเก็ตด้วยใครอยากเห็นก็ไปดูได้นะฮะนี่ครับเข้ามาในเซิร์ฟผมเลยนี่แล้วก็มีอควาเรียมลอยฟ้าด้วยนะฮะ มีทุกมีทุกอย่างที่คุณอยากเล่นนะฮะนี่ครับเดี๋ยวเราจะลองว้าไปดู คลังเก็บอาวุธของเรากันเลยดีกว่า นี่คือคลังเก็บอาวุธของเรานะฮะเราจะเข้าไปยังไงดีฮะเราจะมีเข็มทิศนะฮะเราจะวาร์ปทะลุเข้าไปครับไปโลดอ้าวเฮ้ยโหจมดิน โอ้ยจมจมโอ้ยจมอีกแล้วโอ้ยจม โอ้ยโอ้ยโอเคครับตอนนี้เราก็มาได้นะครับเป็นไงครับสวยไหมครับเท่มากๆเลยนะครับผมเท่มากๆครับเท่มากๆแล้วก็ นี่นะครับก็คือจุดวาร์ปนะครับเราสามารถกดคลิกขวาเพื่อไปล็อบบี้ได้เลยนะครับผมแต่เรายังไม่ไปนะฮะเราจะไปดูอย่างอื่นก่อนนะครับผมเราจะไปเชิญชมนะครับผมเป็นไงครับสวยไหมฮะ นี่ก็คือคลังเก็บอาวุธของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็มีชุดมีสีแสงไฟนี่นะครับโอ้โหอย่างกัน ยู เอฟ โอ นะ ยู เอฟ โอ เป็นไงครับวัดธรรมกายมาเองนะครับผมนี่เป็นไงครับ โอเคครับเราวามาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูหลุดโลกแล้วเอาตอนนี้นะครับอันนี้ก็คืออควาเรียมลอยฟ้านั่นเองนะครับผมอควาเรียมลอยฟ้านี่นะครับมันสวยมากจริงๆนะครับเพราะมันมีมีเต่านะฮะแต่ไม่มีปลานะฮะเพราะตายตายหมดแล้วนะ โอเคครับเราจะเข้าไปดูในอควาเรียมกันเลยเอา โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในอควาเรียมแล้วนะครับผมเป็นไงครับสวยไหมครับ นี่เป็นไงครับ มีเต่าว่ายว่ายอยู่เต็มเลยนะครับ นี่เรามีป้ายสำหรับ service นะครับทำให้คุณกลับมากลับไปล็อบบี้โรงแรมได้อย่างสบายใจนะครับผม นี่นะครับมีเต่าแหวกว่ายอยู่เต็มเลยนะครับผมอย่างที่บอกครับไม่มีปลาครับเต่าจับแดกหมดแล้วครับผมแล้วก็ มีลูกแก้วนะครับลูกแก้วข้างในนั้นก็คือที่ที่เราสามารถเดินเข้าไปชมปลาได้นะครับผมโดยที่เราไม่ตายไม่ขาดอากาศหายใจตายก่อนนะฮะ นี่ ก็เป็น เดี๋ยวเราจะฆ่าตัวตายแป๊บ เอื้อ นี่นะครับต่อไปนะครับเราจะพาไปบ้านใต้น้ำสุดหรูนะครับตอนอื่นเราไปดูบ้านจิ๋วนี่ครับนี่คือบ้านจิ๋วตุ๊กปิ๊กนะครับผมบ้านจิ๋วนะฮะบ้านพักตากอากาศนะครับผม ใครมาใหม่ก็สามารถมานอนที่นี่ได้นะครับมันไม่มีอะไรครับโอเคต่อไปนะครับเราจะไปดูบ้านสุดหรูใต้น้ำกันนี่ครับโอ้โห บอกเลยว่าสุดจัดนะครับเป็นบ้านลาดเอียงนะครับผม ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับเป็นบ้านครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับโอเคนี่ก็คือเรือส่วนตัวนะครับผมนี่เราสามารถไปไหนก็ได้นะครับผมแต่ไป นรกไม่ได้แล้วก็นี่โอ้โหเป็นครับ ข้างล่างก็สวยข้างบนก็สวยแล้วก็มีทางเข้าแบบใต้น้ำให้เราด้วยนะครับผมนี่เวลาเราว่ายแล้วก็ โดดลงมาครับแล้วเราก็เข้าไปในนี้ได้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับแน่แล้วก็สามารถคลิกขวาเพื่อไปล็อบบี้ได้ด้วยนะฮะแจ่มมากนะฮะแล้วก็วิวนะครับยินดีต้อนรับสู่บ้านใต้น้ำมันสุดยอดจริงๆนะครับนี่ครับเราเข้าไปชมด้านในครับอันนี้เป็นที่ชมวิวนะครับตรงล็อบบี้นั่นเองนะครับผมแน่เป็นครับล็อบบี้สวยมาก นะครับต่อไปห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะดูโง่ๆนิดนึงนะฮะเพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จนะฮะโอเคครับนี่ครับห้องน้ำ เออนี่นะครับคือห้องน้ำนะฮะน้ำไม่ไหลเลยเว้ยเฮ้ย โอเคครับเราสามารถลงมาจุ่มส้มได้นะผมนี่สไตล์ไก่จุ่มนะฮะไก่จุ่มไก่จุ่มนะฮะไก่จุ่มแล้วเราก็สามารถไปที่ห้องนอนของเราได้นี่นะครับก็คือโอ้โห อะไรเนี่ยใครมาวางหัวผมเนี่ยฮะใครจะมาบูชายัญหัวผม นี่นะครับผมโอ้โหวิวดีเหลือเกินนี่นะครับนี่เป็นไง โอ้โหวิวดีมากนะ ดูดิยังสวยยังสวยนี่คือคือโต๊ะกินข้าวนะครับผมตอนแรกมันมีอาหารอยู่นะครับแต่มีเด็กขโมยกินไปหมดแล้วนะครับผมโอเค ก็เหลือแค่แก้วนะฮะกับเจกันโง่ๆนะฮะนี่นะครับเราพาไปดู ตรงนี้กันก่อนนะครับผมนี่อันนี้ก็คือ ห้องส่วนตัวนั่นเองนะครับมีทั้งเตียงนะครับนี่มีเตียงสองชั้นนะครับมีข้างบนและข้างล่างแล้วก็เครื่องแต่งหน้าโต๊ะแต่งหน้านะครับผมนี่โต๊ะแต่งหน้านะฮะ แล้วก็ตู้ปลานะครับผมมีเด็กอยากมาหานี่นะครับแล้วว่าพาเด็กมาหานี่โหเด็กมาถึงก็ไฟไฟอลังการนะครับเปิดตัวอย่างอลังการเลยนะครับ มีไข่อยู่บนหัวด้วย แล้วใครเอาให้ใช้ไข่ไปอยู่บนหัวแล้วนะฮะ ทำไมไข่ไปอยู่บนหัว อ้าวไปไหนแล้ว นี่นะครับก็คือตู้ปลาแต่ปลาไม่มีอย่างที่บอกนะฮะผมฆ่าไปหมดแล้วนะฮะ นี่นะครับเราพาไปชม gamer room คือห้องของเกมเมอร์นะครับผม ใครเป็นเกมเมอร์น่าจะชอบนะครับนี่ครับโอ้โหเป็นห้องสไตล์ dark dark นะครับผม เป็นครับนี่เป็นแบบมืดๆนี่มี creeper ด้วยครับธง creeper เท่ๆนี่มี enchant ด้วยเป็นแบบ เท่ๆนะฮะ นี่มีโต๊ะคอมส่วนตัวด้วยนะครับนี่ตอนแรกมันมีมันมีรูปภาพอยู่นะแต่ตอนนี้รูปมันโดนระเบิดไปแล้วนะฮะ โอเคครับไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่า นี่โอ้เด็กเด็กเด็กโอ้โอ้เด็กติดไฟเด็กติดไฟสวัสดีครับเด็กติดไฟ พาไปชมห้องข้างล่างหน่อยสิครับโอเคดีมากครับ นี่ตอนนี้เด็กติดไฟเราพามาชม โอ้โหนี่คืออะไรนะครับอันนี้คืออะไรครับผมอันนี้คือโอ้อันนี้คืออควาเรียมส่วนตัวใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ โอเคครับนี่คืออควาเรียมส่วนตัวนะครับผมนี่มีเด็กพาชมนะครับเป็นไกด์ของเรานะครับเป็นไกด์พาเรามาชมอควาเรียมส่วนตัวนั่นเองนะครับผม นกกูจะตายไปเนี่ยนกกูตายแน่เลยนะจมน้ำนะ อือสวยมากเลยครับผมนี่เป็นไงครับ สุดยอด อะไรเนี่ยอันนี้มันไม่เข้าอ่ะเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้ มันไม่เข้ามันไม่เข้าเลย นี่แบบนี้ดีกว่าเออ ขึ้นได้ด้วย <laughs> นะฮะ ต่อไปนะครับเราจะไปชมด้านบนกันบ้างครับผมนี่ด้านบนก็เป็นห้องนอนนะครับผม ไปเดินพาชมนะครับเด็กไกด์ของเรานะเด็กไกด์เราพาไปชม พาไปชมเตียงนะครับผมอ้าวล่วงเฮ้ยกูขึ้นไม่ได้เองแล้วเลยเฮ้ยโอเคครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้แล้วฮะ ตอนแรกมันมีรูปภาพอยู่นะครับรูปภาพโดนปล้นไปแล้วนะแล้วก็มีน้องหมานะครับเป็นคนเฝ้าบ้านนะครับเฝ้าเตียงไว้ผม นี่นะครับเรามีตู้เพลงด้วยนะครับ อืมสวัสดีเจ้าหมานายเฝ้าบ้านได้ดีมากเลยรูปภาพกูหายไปไหนหมด โอเคเด็กตุ้มปิกเรามาเราเล่นเต้นเพลงกันเย่เย่เย่เรามาเต้นเพลงกันเถอะ บ้าไปแล้วนะฮะ นี่นะครับผมเราโปรโมทวิวนะครับเพราะวิวมันสวยมากเลยครับเวลาเรานอนนะครับแล้วก็เห็นน้ำทะเลแล้วก็เห็นล็อบบี้โรงแรมแล้วแล้วก็เห็นเรือยอชต์อันแสนใหญ่ด้วยนะครับผม โอ้โหบอกเลยว่าแจ่มมากนะครับใครเข้ามาเซิร์ฟผมมานอนได้นะฮะ คิดฟรีนะผมมานอนได้ฟรีๆนะฮะไม่คิดตังค์นะครับนี่พอลงมาข้างล่างเราก็จะเจอกับอควาเรียมใต้ทะเลแบบส่วนตัวอีกนะครับโอ้โห ต่อไปเราจะพาไปดูทางชมเรือยอชต์นะครับผมนี่นะครับก็คือเรือส่วนตัวนะครับผมนี่เราสามารถวิ่งไปตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขึ้นเรือได้เลยนะครับแต่เรือมันขับไม่ได้นะครับผมว่ามันเป็นแค่บล็อกโง่ๆนะครับแล้วก็มีน้องหมานะครับคอยเฝ้าเรือของเราให้อยู่ สวัสดีน้องหมาเอ้ยไอตัวเมื่อกี้นี่หว่ามึงเดินตามมาใช่ไหมมึงเดินมึงเดินตามมาใช่ไหม นี่นะครับผมเราสามารถขับเรือได้นะครับผมผมล้อเล่นนะครับมันขับไม่ได้หรอกโอเคแล้วเราก็มีเรือรอบสองเอ้ยมีเรือสองรอบเอ้ยมีเรือสองอันเออ เรือเรียกเป็นอันมาวะ นี่นะครับตอนนี้นะครับเรากลับมาอยู่ในเมืองกันอีกเช่นเคยนะครับผมเราจะพาไปชมเมืองในตอนกลางคืนและตอนเช้ากันนะครับบอกเลยว่ามันสวยมากนะครับผม นี่นะครับโอ้โหแค่อุโมงค์นี้ก็กินขาดแล้วนะครับผมนี่เป็นไงครับโอ้โห อย่างสวยนะครับนี่นะครับแล้วก็มีบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับมีสระว่ายน้ำแบบ สุดยอดมากเราจะพาเด็กมาดูด้วยนะครับผมนี่สวัสดีเด็กน้อย ดูสิ นี่คือสระว่ายน้ำที่ดีมาก ดูสิมันสวยมากเลยนะมันดูโมเดิร์นมากเลยครับดูสิครับ เป็นไงโอ้โหธรรมดาที่ไหนนะฮะ นี่มีแบบบ้านสุดหรูที่ข้างในไม่มีอะไรเลยนะฮะ นี่นะครับผมก็มีนี่นะครับมีธนาคารกลางของประเทศด้วยนะครับผม ลาคาซาดิพาเพลนะครับผมเป็น โรงกษาปณ์นะครับผมนี่เป็นไงครับโรงกษาปณ์มีโรงกษาปณ์ผลิตเงินด้วยนะครับผมใครมาก็สามารถเข้าไปปล้นกันได้นะครับผมเหมือนในเรื่องมันนี่ไฮนะฮะก็ นะฮะสวยดีนะฮะสวยดีมาก โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในสระว่ายน้ำอีกอันหนึ่งนะครับที่สวยไม่แพ้กันนะครับเป็นสระว่ายน้ำสไตล์วงกลมนะครับโอ้โหดูนะครับ นี่มีให้นอนพักริมชายหาดนะครับพร้อมกับเรือสุดสวยนะฮะ บอกเลยว่าสวยมาก โอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วอยากนอนเลยสิครับ อืมเสือผม กินขาดว่ะกินขาดกินขาดบอกเลยว่ากินขาดสวยที่สุดในโลกนะฮะคิดไปเองนะฮะ โอเคครับนี่นะครับเราสามารถมานอนตรงนี้ได้นะครับผมแล้วลองไปดูชมวิวตอนกลางคืนนะครับโอ้โหตอนกลางคืนนี่ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับผม สวยมากๆครับตอนกลางคืนนี่เป็นอะไรที่สวยมากดูครับ โอ้โหไฟอะไร สง่าสง่ามากนะครับสง่าสง่า เฮ้ยเรามานอนในตรงนี้นะฮะไม่ใช่ที่นอนนะฮะมันไม่ใช่ที่นอนนะฮะเราไปที่อื่นกันดีกว่า ใช่ไหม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  โอ้โห สวยมากครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ดีที่สุดในโลกนะ อือหือนี่ครับ เราจะพาไปบินชมตึกกันนะครับ ว่าตึกแต่ละที่มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เช่นตึกนี้นะครับผม ตึกนี้ตอนกลางคืนก็เป็นอะไรที่สวยมาก โอ้โห ดูดิ ยังไงแฮร์รี่พอตเตอร์เห็นไหมโอ้โห ไฟ โห ไฟตอนอยู่ตอนกลางคืนนี่สวยมากเลยครับ ดูดิ เหมือนแบบแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอ่ะ โอ้โห แฮร์รี่พอตเตอร์ขี่ไม้กวาดเงี้ย เท่มากเลย เหมือนเวทมนต์เลยอ่ะ สุดยอด สวยมาก สุดยอด นี่ โอ้โห เป็นไง โอ้ ไปดีกว่าครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ปิดคลิปเร็ว ปิดคลิป เย้